อยู่กับเซลล์ออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะบริษัทธอร์ออโต้และอยู่กับแบรนด์หลักอย่าง Honda City ได้เป็นเครื่องพันตัวเทอร์โบ ปี 2021 ราคาค่าตัวเพียงแค่ 400,000 กับ 9,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 7 ใบเทาตลอดอายุสัญญา 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ประวัติเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถ ก่อนจะไปชมรถสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปของออยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเริ่มเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ กระจังด้านหน้าตัดโครเมียม กระจังด้านหน้าตัดโครเมียมสวยๆเลย ตัดกับตัวรถสีเทาดำสุดๆ ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะคะ ซ้ายขวาได้เป็นไฟเลี้ยวทับทิม ล้อเดิมจากโรงงาน ล้อเดิมจากโรงงานทุกอย่างสเปคเดิมโรงงาน กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีไฟ LED ให้ที่ตัวรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะสำหรับภายในตัวรถ ภายในตัวรถนะคะกว้างๆเลย ได้พวงมาลัยแบบ multifunction แล้วนะคะ ปุ่ม Engine Start มีให้ครบเลย สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมดรับสายวางสายนะคะ เครื่องเสียงนั่นเอง วิทยุก็ built-in เดิมโรงงานเลยนะคะ ได้เป็น Air Auto แล้วนะคันนี้ ได้เป็น Air Auto แล้วเกียร์ออโต้มีโหมด Econ Mode นะคะ โหมดประหยัดพลังงาน มาให้แล้วเรียบร้อย และยังได้ในส่วนของเบาะทรงสปอร์ตมีแอร์แบ็กให้นะคะ ที่เบาะด้วยนะคะ ได้ตัวแรกเริ่มนะคะ แต่ได้เบาะหนังนะคะ สวยและคุ้มมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อที่โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆเลย เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ ดูรถไม่เป็นนะคะ จะพาช่างเข้ามาดูรถก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากออกรถกับธอร์ออโต้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเรามีบริการนะคะ เซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลย 77 จังหวัด เหนือสุดใต้สุดนะ มีหมดครบเลยมก.คำเตือนนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะน็อตทุกจุดไม่มีรอยขันไขเลยนะคะ ไม่เคยตัดต่อย้อมแมวกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนนะเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยมาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านหลัง ด้านหลังก็กว้างๆนะคะ ได้เบาะทรงสปอร์ตเช่นเดียวกัน เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีชำรุดฉีกขาด มีถาดยางนะคะ วางให้นะคะ ทั้งหน้าและหลังเลย ดูกันต่อที่โครงสร้างนะคะ นี่ฝั่งนี้โครงสร้างด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ กลมๆเลยนะลูกค้าเรียงตัวสวยสุดๆนะคะนี้เรากล้าการันตีเรื่องบอดี้โครงสร้างเลยนะ ว่าเรานะไม่รับรถมีปัญหาเข้ามาแน่นอน ไม่รับรถมีปัญหาเข้ามาแน่นอนนะคะ ลูกค้าก็คือทุกอย่างเดิมโรงงานเลย เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะที่ด้านหลัง สำหรับคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วไฟท้ายถูกออกแบบมาทรงสปอร์ตเลย ตัดสีดำนะคะ โลโก้ทุกจุดได้เป็นสีโครเมียม โลโก้ทุกจุดได้เป็นสีโครเมียมด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย เป็นเครื่อง VTEC Turbo นะคะ ได้เป็นเครื่อง VTEC Turbo เลยนะคะเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่โครงสร้างด้านนี้บ้าง แกะให้ดูทุกด้านเลย แกะให้ดูทุกด้านนะคะ เดิมจริงๆนะลูกค้า นะคะ คุณผู้หญิงนะยิ่งต้องควรรู้เลยนะคะ ลูกค้าเราพาช่างเข้าไปได้นะคะ จะซื้อรถคันแรกทั้งทีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถมือหนึ่งนะคะไม่จำเป็นเลยนะคะเพราะว่ารถมือสองนะคะราคาแบบเบากว่ากันเยอะเลยได้เป็นสภาพออกใหม่ป้ายแดงเลยนะคะสภาพชนป้ายแดงเลยลูกค้า นี่ เห็นไหม อาร์ตเดิมโรงงาน นะคะเดิมโรงงานทุกจุดนะคะลูกค้า ย้ำเลยย้ำทุกคลิปเลยนะคะการันตีเลย เดี๋ยวเราไปชมกันต่อภายในตัวห้องเครื่องค่ะ มาดูกันต่อนะคะภายในตัวห้องเครื่องเลยนะคะนี่ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเลยนะคะโครงสร้างซ้ายขวาเดิมทั้งคันนะคะ จุดแต้มสีนะคะเม็ดอาร์ตเดิมโรงงาน แต้มสีเดิมโรงงานเลยนะคะแบตเตอรี่ได้ลูกใหม่ๆไปเลย นะคะคง ได้ให้ดูคานด้านหน้าเลยนะคะไม่มีหม่งมาอย่างแน่นอนนะคะไม่มีหม่งมาอย่างแน่นอนไม่มียำนะคะบอกเลย นะน็อตทุกจุด ให้ดูเลยนะคะ ไม่เคยโดนประแจลูกค้า ไม่เคยโดนประแจ ไม่เคยโดนประแจนะคันนี้นะคะลูกค้าก่อนส่งมอบนะเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตั้งศูนย์ถ่วงล้อกรองแอร์กรองอากาศเช็คบากกันสั่นดูให้หมดเลย นะคะดูให้หมดเลยนะคะอันนี้ดูแลให้ครบเลยนะคะมีบริการ หลังการขายให้ครบ รับประกันนะคะดูแลเครื่องยนต์และเครื่องเกียร์นาน2ปีหรือ 20,000 โลเลย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยบนท้องถนนเนี่ยนาน1ปีเลยนะคะ ออกรถกับเรานะคะถ้าประวัติเครดิตดีนะคะใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะและออก0 บาทไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะถ้าประวัติเครดิตดีๆเนี่ยมีผ่อนบัตรเครดิตเกินปีนะคะรับรถกลับได้ภายในวันเลย รับรถกลับได้ภายในวันเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ Honda City 1.0 ตัว Turbo ปี 2021 นะคะราคาตั้งขาย 49,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออยด้วยนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็ถนนสุวินทวงศ์มินบุรีนะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ ที่ออยยืนอยู่เป็นสาขา1นะคะ อันนี้เรามี 2 สาขาเลยนะคะ หากสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ